ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ สิบแปด เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง การอธิษฐานอย่างลึกซึ้งเพื่อวิญญาณจิต และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม สอง โครินธ์บทที่สี่ ข้อที่สามถึงสี่ แต่ถ้าแม้ข่าวประเสริฐของเรายังถูกปิดบังไว้อีก ก็ถูกปิดบังไว้จากพวกที่กำลังจะพินาศ คือในกรณีของพวกเขา พระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ คือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า พี่น้องคะ หนึ่งในบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดที่ผมได้เรียนรู้ในการประกาศนำดวงวิญญาณ คือคุณค่าของการอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณกำลังอธิษฐานวิงวอนขอความรอดของบางคน คุณจะเคลื่อนเข้าสู่การอธิษฐานอย่างสุดซึ้ง นั่นคือการคร่ำครวญในพระวิญญาณ คุณรู้อยู่แล้วก่อนที่จะเข้าสู่สถานที่อธิษฐานของคุณว่า การอธิษฐานวันนี้เป็นการอธิษฐานอย่างสุดซึ้ง เพราะคุณรู้ถึงคุณค่าของวิญญาณจิต เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสถึงชายผู้พบไข่มุกเม็ดหนึ่งที่มีค่ามหาศาล พระองค์ตรัสว่าชายผู้นั้นขายทุกสิ่งที่เขามีเพื่อให้ได้มา มัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก นั่นคือความหมายของวิญญาณจิตสำหรับพระเจ้า และนั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจในฐานะผู้ประกาศนำดวงวิญญาณ ซึ่งทำให้เราคร่ำครวญในการอธิษฐานและพยายามอย่างต่อเนื่อง จนกว่าวิญญาณจิตจะเชื่อและถูกสถาปนาในราชอาณาจักร พี่น้องคะ เมื่อคุณอธิษฐานวิงวอนขอเช่นนี้ คุณจะดำเนินต่อไปในพระวิญญาณ จนกว่าจะมีการปลดปล่อย ความรักของพระคริสต์ผลักดันคุณ คุณไม่ได้กำลังอธิษฐานเพราะเห็นแก่ตัว คุณไม่ได้กำลังร้องไห้ในการอธิษฐานเพื่อคนที่คุณต้องการแต่งงานด้วย หรือทำธุรกิจด้วย แต่เพื่อความรอดของพวกเขาโดยเฉพาะ คุณถูกขับเคลื่อนด้วยความรักและภาระใจของพระวิญญาณ เพื่อชีวิตที่ต้องถูกเปลี่ยนแปลง วิญญาณจิตที่ต้องนำมาถึงพระคริสต์ อ่านพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราอีกครั้ง ซึ่งบอกให้คุณรู้ว่าในสถานที่แห่งการอธิษฐานวิงวอนขอ คุณอธิษฐานอย่างเร่าร้อน ขอให้แสงสว่างแห่งข่าวประเสริฐที่เปี่ยมด้วยพระสิริของพระคริสต์ส่องสว่างในหัวใจของผู้ที่ยังไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า เอาชนะความมืด ศาสนาและการหลอกลวง พี่น้องคะ คุณไม่หยุด คุณเป่าประกาศว่า ทุกการต่อต้านในหัวใจของพวกเขาต่อข่าวประเสริฐได้ถูกทำลายลงแล้ว พวกเขาได้รับการปลดปล่อยจากอำนาจของซาตาน และเมื่อพวกเขาได้ยินข่าวสาร หัวใจของพวกเขาก็เปิดรับ เพื่อรับข่าวสารนั้น เพื่อความรอดของพวกเขา ฮาเลลูยา พี่น้องคะ จงระลึกว่าคำอธิษฐานอย่างจริงใจ ด้วยใจจริงอย่างต่อเนื่อง ของผู้ชอบธรรมทำให้เกิดพลังมหาศาล พลังในการทำงาน ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหก คำอธิษฐานวิงวอนจากใจของคุณ จะทำให้มีพลังที่จำเป็นต่อความรอดของพวกเขา ให้เรากล่าวความอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงนับว่าข้าพระองค์เป็นผู้ซื่อสัตย์ และทรงมอบหมายพันธกิจแห่งการคืนดีให้แก่ข้าพระองค์ ความรักของข้าพระองค์กระตุ้นและผลักดัน ให้ข้าพระองค์อธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้ที่หลงหาย อธิษฐานด้วยความปรารถนา และความเร่งด่วนของพระเจ้า และเมื่อข้าพระองค์ทำเช่นนั้น พวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยจากความมืด สู่ความสว่าง และจากอำนาจของซาตานสู่พระเจ้า อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์